ก็คง ไม่ดูนะ โทรศัพท์อันนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นนะครับผม ก็น่าจะต้อง ตามอาชญากรรมเนาะ น้องแกเนาะ ตามกันไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้หวัดดีนะครับทุกคน ก็ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเจ้าหลอดไฟโทรศัพท์ Oppo ของผมนะครับ นะ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะได้เห็นปลา ชัดๆอย่างนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะ จริงๆ ก็คงต้องใช้ไฟฉายแทนนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะ วันสุดท้ายที่ได้เห็นปลาผมชัดๆอย่างนี้นะครับ ก็ วันสุดท้ายนะครับผม ไม่นานครับแป๊บเดียว ก็ หามูลตัวนี้ผมจะผสมอะไรก็ รอดูติดตามภายภาคหน้านะครับผม สำหรับปลา ในวันนี้ ปลากัดของเรา โอ้ สุขภาพแข็งแรงดี ก็เตรียมเพาะปิดกั้นอย่างดีเลยสำหรับไอ้ตัวนี้ นะครับ เราเปลี่ยนน้ำไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้ นะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์ อะไรเนาะ วันนี้ก็เป็นวัน จันทร์นะ วันจันทร์ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าเลยล่ะ ก็ วันนี้ก็จะเห็นปลาว่าไอ้นี่นะ ค่อนข้างที่จะแบบ มืดเลยล่ะ อันนี้ก็เพิ่ง ตื่นนอน 6 โมงกว่าๆนะครับ ปลากันต่อนะครับ อัปเดตปลา ให้ผู้ชมเจออะไรเนี่ย เห็นอะไรไหม ปลาคาร์ฟเริ่มกระโดดขึ้นนะครับเป็นไรไม่รู้ ก็เราได้มา เจออีกครั้งหนึ่งใน ค่ำคืนนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นวันสุดท้ายอะเพราะแบตมันยังไม่หมดสักทีเนาะ หน้าจอมันแตกเนาะหล่นผมหล่นทำหล่นเมื่อตอน วันเสาร์เนาะนี่ นะ นู่ย อ้วนตับเลยนะนี่พามาดูตัวเมียนะครับ อ้วนมากเลยนะ เป็นปลาแกนนะเนี่ย ไข่เยอะมากเลยดูสิ โอ้ไข่โคตรเยอะเลยไปไม่ไหวแล้วเนี่ย แค่ไม่ไหวเลยอะนะ ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายครับครับ ก็นี่ อัปเดตให้ดูวันจันทร์กันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห ก็ใช้เวลาประมาณ3 วัน ลูกปลาก็โตขึ้นมา นิดหนึ่ง นะครับ ก็ยังอยู่แบบเดิมเพิ่งเปลี่ยนน้ำเพิ่งใส่น้ำไปหน่อยเดียวเอง นะครับไม่รู้ลูกปลาอยู่ไหนบ้างนะ หายไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ใช้หลอดไฟเนอะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เช้าเนอะอีกทีน่าจะเช้า ก็ นานแหละ นะครับ นี่ลูกปลาหางยุง รอดมาอีก3ตัวนะครับเพราะว่า อีกเราก็ดูว่าอยู่ไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับนี่เห็นไหม โหลเนี่ยอันเดียวเลยครับ ผมว่าตอนแรกนะจะเอามาใส่ เอาลูกปลากัดนะในนี้นะครับนี่ อัปเดตให้ดูเลยนี่ที่มันแยกออกมานะครับ อยู่นานแล้วนะเนี่ย แยกออกมาตั้งแต่วัน ศุกร์แล้วนะ แยกมาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว เดี๋ยวก็น่าจะต้องนะครับ ย้ายไปในกระมังนั้นผมจะเอากระมังนี้ออกก่อนนะที่เอาลายมาใส่ ลายแดงเนาะลายแดงเทพเนาะ ลายแดงเทพลายแดงป่าลายแดงอะไรเงี้ยมาใส่นะครับ แล้วก็ข้างเตียงตรงนี้นะครับก็เป็นอาร์ทีเมียของเรานะครับ ก็โหน้ำนี่แบบ รถประกาศอะ เพราะว่า นี่ ไอ้ดำๆนั่นคือปลากัดหม้อนะครับ เสียใจจริงนะครับผม ก็เนี่ยแหละอาหารลูกอาร์ทิเมียนะครับ ก็เสียดายของครับ ก็เลยนี่ไปนะครับเพราะว่ามันกระโดดออกนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากครับผม มาอัปเดตทั้งลูกปลาด้วยนะครับตั้งแต่วัน อาทิตย์เนาะ ที่เราอัปเดตพวกลูกปลานี่ไป นะครับ เดี๋ยวมาดูอัปเดตลูกปลาพวกนี้กัน นะมาดูปลากัดกันก่อนเลยสิป่ะ นี่ปลากัดผมเอามาใส่ไว้ในนี้หมดแล้วนะสีดำเนี่ย อาจจะมีบางตัวที่ยังไม่มาใส่นะครับ เห็นวิ่งวิ่งไม่ใช่ลูกปลานะ แมลง น้ำนะครับผม ดูดิเยอะแยะ ก็ วันนี้ใช้เวลาถ่ายแค่9 นาที 25 วินะครับ ก็มาอัปเดต พวกนี้ ให้ไวหน่อยนะครับ โอ เค นี่นะ ลูกปลาของเรานะครับที่ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เกือบ2 อาทิตย์แล้วล่ะ เหลือกี่ไม่กี่วันแล้วก็ลูกปลาคอกใหม่ที่เกิดมา ประมาณ จะ6 วันละ นะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสเนาะ พฤหัสหรือศุกร์ยังจำไม่ผิด น่าจะศุกร์นะครับ4 วันพอดีเป๊ะๆ4 วัน 5 วันนะครับ นี่วันจันทร์เนาะวันจันทร์โอ้วันจันทร์ ละก็ลูกปลาก็ประมาณครึ่งๆ เดี๋ยวก็จะมีคลิปกับไอปลา red tail catfish นะครับรอติดตามกันได้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่อง พีโอนี ด้วยนะครับ02 02 212 นะครับ กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เอามาลงในเวอร์ชันนี้นะครับ Virgin นะครับ ขอ น่าจะไปก่อนนะครับผม ก็ไม่ได้อะไรมากวันนี้ก็มาแค่อัปเดตก็ไปนะครับก็สวัสดีครับทุกคน